ไปได้แล้วอุ้ม ทาดา
ว้าวทุเรียนสามแฝดทุเรียนเจ้าดังเหมือนขอนแก่น ฉันอยากกินมาเดือดละคุณกินเลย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 
มาแล้ว อย่าฝ่าอุ้มซุ่มฉันสิไปเอิญย่าเรียนกับย่าแปะมากินน้ำกัน คุณสาวเห็นเนเด้อแป๊บเดียว
เข้ามาเด้อ
โอเคอุ้มอย่าลักกินก่อนหมูด้วยล่ะอุ้ม
โอเคค่ะ ไปหาจานมาใส่ทุเรียนไปถ่ายยายเลียนกับยายเปียกกันนะ กินโอ้ย หอมแต่นอ พูดไปเอิ่นกันจะไม่น่านมาก คือสิบ่มีผู้ใดเห็นดัก โอ้ยมันจะแซ่บคัก บ่มีผู้ใดเห็นดัก อืม อืม อ๋อ อ่ะ อืม อ่ะ
มาจ้ามา อุ้มมาแล้ว
มาเลยติคุณยายเรียนยายแปะมาจ้ามา
นี่จ้ะ
น้องอุ้ม
ปาดบักทุเรียนมาเป็นตาแซ่บแท้เอิ้นยายมากินน้ำนี่ติลูก
แกะใส่จานแล้ว ทุเรียนสามแฝด
แม่นจ้ะ
ปาดแม่นหยังอะ
ทุเรียนเจ้าดังยังขอนแก่นอันนี้ก็ทุเรียนกวนจ้ายาย
เป็นแผงใหญ่ๆยาวๆอยู่
จ้าทุเรียนกวนจ้า
แม่จ้ะทุเรียนกวนจ้ะ
แซ่บไหม
น้องอุ้มว่าท่านได้กินอยู่จ้าถ้ากินพร้อมยายนี่ล่ะมาค่ะนั่งนั่ง
ปาด
ปาดเป็นตาแซ่บแท้ลูก
เป็นแต่แซ่บคักอีหลี
นี่จ้ะทุเรียนกวน
ปาดมาเป็นตาแซ่บแฮงแท้
ยายเลียน โอ้ทุเรียนกวนติลูก
ซิมบังจ้ะ
โอ้ยซิมมันก็นะ
ละ
อืม
เอ้า
อืมคือแซ่บแท้
แซ่บปะจ้ะ
เฮ้ย
ปาดแซ่บให้โอ้ย ให้ยายให้ให้ยายขอไป
ขอไปกินกับเขาวนะเด้อล่ะ
อืมได้เลยจ้ะได้เลย
กินกับข้าวในเปียงลูกคือแซ่บแฮงแท้
ได้เลยจ้ะ
จ้าโอ้ยแซ่บคักอีหลี
อาคุณฉันแบ่งเครื่องให้ ฉันปาดให้อย่างดีเลยฉันเอาในออกให้พร้อม
ขอบคุณนะอุ้มพาไปใส่พักกินเลยเด้อ
เป็นไงจ้า
แซ่บอยู่
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียให้เสียมันเป็นร้อนจ้า
คือสิว่าซุมบ่มีอันผู้เฒ่าแขวบ่ดีกินจั่งใดก็ได้เนาะ แต่ว่าแซ่บ
แซ่บอีหลีเด้
แซ่บปะจ้ะ
ป๊าด
หวานหวานหอมหอม
ยายเลียน หอมเนาะ
หอมกินกับข้าวแซ่บได้แม่นี่ล่ะของผู้เฒ่ามักกินกับข้าวตัวมันหวานมัน
อืม
นี่จ้าซิมึงอันนี้ค่ะบัดที่นี่
แซ่บ โอ้ ยว่าถือใจยาย
อันนั้นห่อไปก่อนค่ะซิมึงอันนี้
อืม อืม ป๊าด หอมหวานกลมกล่อมแซ่
อืม
แซ่บปะจ้ะ
บอร่อยอีหลี แซ่บแซ่บคักอีหลีเด้แม่
อืม
อืม
เบิดไปคุณเอาเอาอีก
ขอบคุณนะอุ้ม
เอาคุณเอาอีกโอ้ยฉันคือเสียสละค่ะแขฉันว่าถ้าได้กินน้ำมู
แซ่บ
อืมอ้วน
อยู่
พิกัดร้านทุเรียนสามแฝดตั้งอยู่ติดถนนมิตรภาพ ตรงข้ามโรงพยาบาลราชพฤกษ์ผู้ใดที่บอกว่ามาจากเพจอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะ รับไปเลยส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จ้า
แซ่บปะจ้า
แซ่บค่ะ
แซ่บจ้า
แซ่บค่ะแซ่บ
แซ่บสุดยอดเลยค่ะ
แซ่บแซ่บสุดยอดสุดยอด